ค่ะต้องขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะ ที่แบบทำให้โอกาสที่มันเล็กๆเนี่ยมันเป็นไปได้นะคะ เพราะว่าจริงๆตอนแรกก็พอบอกว่าเหลือตัวอ่อนตัวเดียวนี่เราก็แฟบแล้วแหละ เราก็อุ๊ยมันจะไหวไหมเนี่ยอะไรเงี้ย ก็ จริงๆพอมีคนแรกเสร็จแล้วก็รอจนน้องเขาอายุ3 ขวบอะค่ะ ก็เลย อยากจะมีคนที่2แต่ว่าก็ลองวิธีธรรมชาติกันอยู่เกือบปีอะก็ไม่ได้ก็เลย ไป เอาจริงๆก่อนหน้านั้นนะคะเราเคยไปทำ ICSI มาแล้ว แล้วเรามีฝากตัวอ่อนเอาไว้ ก่อนหน้าที่จะได้น้องคนนี้ค่ะ ก็เลยไป เหมือนกับไป ทำ อะไรวะย้ายตัวอ่อนแช่แข็งอะค่ะ มารอบหนึ่งเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มีหลังจากนั้นก็มีแบบมีพยายาม ย้ายที่บ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือพยายามอยู่ได้พักหนึ่งเลยอะแต่ก็ยังไม่สำเร็จจนมาที่นี่ค่ะ
ตอนที่ว่าพยายามจะมีน้องคนที่สองเนี่ยค่ะการตรวจร่างกายหรือว่าการตรวจผลไข่ผลน้ำเชื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะมีการบ่งบอกไหมคะว่าร่างกายเราเปลี่ยนแปลงไปหรือว่าเรามีแนวโน้มว่าเราจะมียากขึ้น
ของเก่งที่ไปตรวจอะของเก่งไม่ได้ไม่ปกติ คือของเขาเหมือนกับว่าตัวอสุจิก็เยอะแล้วก็วิ่งดีอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ ของไข่เหมือนกับว่า ไข่จะน้อยด้วยค่ะแล้วก็เหมือนกับอายุเยอะด้วยเพราะว่า ก็อายุตอนนั้นที่ทำรอบแรกคือจริงๆทำ ICSI มา2 รอบแล้ว รอบแรกที่เริ่มทำก็คือ36ค่ะก่อนที่จะได้น้องคนแรกมานะคะแล้วก็รอบ2ที่ทำเนี่ยที่ทำที่นี่ก็อายุ41แล้วอะค่ะ
ก็ ตอนที่ทำที่กับที่เนี่ยค่ะตอนที่อายุ41เนี่ยตอนที่มาตรวจกับคุณหมอครั้งแรกอะค่ะคุณหมอได้แจ้งไหมคะว่าเรามีไข่ กี่ใบหรือว่าได้ตรวจอะไรเพิ่มเติมไหมที่ว่าเหมือนบอกว่าเราอาจจะมีความยากง่ายในการรักษาเนี่ย
คือด้วยประวัติที่เราเคยแบบทำรักษามาจริงๆทำ ก่อนหน้าที่จะ ตอนประมาณสักอายุ35ค่ะก็เคยท้องแล้วก็หลุดไปตอนอายุครรภ์ได้ประมาณ2 เดือนกว่าๆค่ะ แล้วพอ36เราก็ลองไปลองทำ ICSI อย่างที่บอกก่อน ICSI ก็ไปทำ IUI อะไรอย่างเงี้ย คือด้วยความยากของคือแต่เราทำมาหลายครั้งแล้วอ่ะมันก็ไม่ได้สักทีไงค่ะก็เลยสันนิษฐานว่า เพราะว่าผลน้ำเชื้อของทางผู้ชายเขาก็ไม่ได้มีปัญหามันก็คงน่าจะเป็นในเรื่องของไข่ เพราะว่าหนึ่งอายุเยอะด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณหมอก็เลยแจ้งว่าน่าจะเป็นในเรื่องของตัวไข่ที่เนี่ยค่ะ
แล้วอย่างมาที่เนี่ยค่ะมีมารู้จักกับที่ Siam Fertility Clinic ได้ยังไง
จริง ผม search ตอนแรก search ในเน็ตเนาะแล้วเราก็โทรเข้ามาแล้วก็มันเหมือนกับเป็น first impression ตรงที่ว่าเฮ้ยคนที่เขาตอบข้อความแชททางเพจอะค่ะ คือเขาให้ข้อมูลได้เยอะครบถ้วน คือเราก็จะเล่า background เราว่าเอ๊ะเราเกิดปัญหาอะไรบ้างแล้วเราไปรับทำอะไรมาบ้าง แล้วเขาก็จะมีเหมือนกับว่ามี บอกวิธีมีแบบเครื่องมือในการที่คิดว่าเฮ้ยจะช่วยเราได้เราก็ ตอนนั้นยังไม่ได้เข้ามาที่คลินิกอะค่ะก็คือตอนนั้นเหมือนกับเราก็ประทับใจ คือตอนนั้นจำได้ว่าประมาณสิงหาปี20นะคะที่แชทเข้ามาแต่ว่าก็ยังไม่ได้ตัดสินใจเลย ก็ไปหาข้อมูลที่อื่นเปรียบเทียบอยู่ จนกระทั่งประมาณสักตุลา20ก็ ตัดสินใจเข้ามาที่นี่มาปรึกษาที่นี่อะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลยตัดสินใจทำที่นี่ค่ะ
อย่างกระบวนการของ ICSI อะค่ะอาจจะแบบว่าคุ้นเคยอยู่แล้วแต่ใน part ของคุณเก่งอันนี้ขออนุญาตถามในฐานะที่เป็นสามีอะค่ะในช่วงที่ฉีดยาหรือกระตุ้นไข่อะค่ะมีการ ให้กำลังใจหรือว่าช่วยทางฝั่งภรรยายังไงบ้างให้ผ่านกระบวนการนี้มา
<laughs> ก็ ผมเองก็คือส่วนใหญ่ผมอยู่พักอยู่ต่างจังหวัดเนาะ อ่า
อืม
ก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้เจอกันก็ พอมีนัดอะไรผมก็พยายามที่จะเข้ามาช่วย ไปรับไปส่งอะไรเงี้ยครับอะฮะครับ
ส่วนตัวน้องเชอร์เองลูกสาวเขาทราบว่าคุณแม่กำลัง แบบรักษา
จริงๆเขาน่าจะรู้ตอนที่เราย้ายตัวอ่อนอะเพราะว่าน้องเขาเข้าไปกับเก่งด้วยนะคะแล้วก็เหมือนกับว่ามาจับมือเรามาอะไรอย่างเงี้ย คือก็รู้สึกได้ว่าเฮ้ยลูกให้กำลังใจอะไรประมาณอย่างนี้มากกว่า
ค่ะแล้วขออนุญาตสอบถามไปถึงผลไข่
ค่ะ
ที่เก็บได้แล้วก็ผลตัวอ่อนที่ได้มาค่ะประมาณ ตัว
ก็คือเราเก็บไข่ได้6แต่ว่ามันมีไข่สมบูรณ์อยู่แค่3พอ3ปุ๊บแล้วมันได้ตัวอ่อนมาแค่2พอ2พอเราก็เอา2ตัวนี้ไปตรวจโครโมโซมก็เลยกลายเป็นว่ามีปกติเหลืออยู่1ก็เลยกลายเป็น1เดียว ค่ะ
พอยายหนึ่งเดียวตอนนี้ก็ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
โอเคก็ขอแสดงความยินดีอีกที
ค่ะ
ตอนนี้ก็คือ ตอนนี้ค่ะก็อย่างที่ทราบกันว่าตั้งครรภ์แล้วก็คืออยากทราบความรู้สึกว่ารู้สึกอย่างไรบ้างว่ากว่าที่เราจะผ่านมาถึงจุดเนี้ยค่ะที่สำเร็จ การตั้งครรภ์น้องคนที่สอง
จริง จริงๆมันก็เหมือนกับว่าเป็นรางวัลแห่งความพยายามความอดทนเนาะไม่ว่าทั้งตัวแม่เองด้วยและตัวพ่อด้วย เพราะว่าจริงๆช่วงระหว่างการรักษาจริงๆมันก็มีหลายอย่างที่เราออกแรงไม่ได้ แฟนก็ช่วยทำงานบ้านให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเตรียมอาหารให้อะไรประมาณอย่างนี้ ขับรถให้อะไรประมาณนี้แล้วก็ในแต่ละช่วงของการรักษามันก็เหมือนกับว่ามันมี สิ่งที่แบบ มันทำให้เรารู้สึกว่าเราต้อง พยายามอ่ะบางทีมันก็ท้อบ้างอะไรบ้างเพราะมันต้องฉีดยาทุกวันอะไรประมาณอย่างนี้ แต่ว่าเราก็เหมือนกับว่า ค่อยๆ เหมือนกับเรา ฟังคำปรึกษาจากคุณหมอไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คุณหมอก็ช่วยแนะนำเราหลายๆอย่างนะคะอย่างเช่น ในเรื่องของช่วงของการก่อนย้ายอย่างเงี้ยค่ะก็ ในการเตรียมตัวเนี่ยบางทีเราก็ตอนนั้นรู้สึกเราส่องกล้อง ในโพรงมดลูกด้วยเพราะว่าจะได้ดูว่าเฮ้ยมันมีความพร้อมในการฝังตัวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ในส่วนที่สอง ในส่วนของการย้าย มันก็มีในส่วนของ เพราะว่าเรามีแค่ตัวเดียวเนาะเราก็เหมือนกับว่าพลาดไม่ได้อะ เราก็ เรามีคุณหมอก็แนะนำว่าเอ๊ะมันมี embryo glue ในการที่แบบว่าช่วยในการยึดเกาะ เราก็ ลอง เพราะว่าคุณหมอก็ให้กำลังใจว่าเฮ้ยบางทีตัวเดียวอ่ะมัน ก็สำเร็จได้นะแล้วก็หมออยากให้สำเร็จในครั้งนี้ด้วยเพราะว่าคือเรามีโอกาสแค่ครั้งเดียว ค่ะ แล้ว
แล้วอย่างของวันที่มาย้ายตัวอ่อนเนี่ยค่ะ ของทางคุณเก่งกับน้องเชอร์ก็เข้าไปด้วยใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
อันนี้คือที่ผ่านมา ของที่คลินิกอื่นเขามีให้เข้าไป
อืมไม่มี
อ๋ออันนี้ <laughs> อยากทราบว่าแบบรู้สึกว่าการให้สามีเข้าไปด้วย มองว่าแบบ ช่วยในเรื่องของกำลังใจอะไรมากขึ้น
อืม
ครับก็ดีมากครับเพราะว่า
ใช่
ได้เห็นขั้นตอนแล้วคุณหมอก็อธิบายชัดเจนนะในห้อง
อืม
แต่ละขั้นตอนต่างๆใช่ครับ
มีการโชว์รูป ตัวอ่อน
ค่ะ
ก็ตอนนี้อายุครรภ์กี่สัปดาห์
3 เดือนกว่า
ประมาณ3 เดือนก็ประมาณ12 12 13
12 13 13
ๆค่ะ
แพ้เยอะอาการแพ้
แพ้คนนี้แพ้ แต่ของเจ้อไม่แพ้ ค่ะ
ตอนนี้คุณเก่งกับน้องเชอร์มีดูแลคุณแม่ยังไงบ้าง
<laughs> ก็มีอะไรช่วยได้ที่จะใช้ ยกนู่นนี่นั่นก็ทำช่วยไปก่อน
ตอนนี้ คุณผู้ชายอยู่กรุงเทพไหมคะหรือว่า
ก็จะกลับมาวันศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์
อ๋อ ค่ะ ก็ สุดท้ายค่ะก็คือ มีอะไรที่อยากบอกทางคุณหมอหรือทีมงานหรือว่าทางคุณยุ้ยเองไหม
ค่ะก็ กับคุณหมอค่ะต้องขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะที่แบบทำให้โอกาสที่มันเล็กๆเนี่ยมันเป็นไปได้นะคะเพราะว่าจริงๆตอนแรกก็พอบอกว่าเหลือตัวอ่อนตัวเดียวนี่เราก็แฟบแล้วแหละ เราก็อุ๊ยมันจะไหวไหมเนี่ยอะไรเงี้ย แล้วก็ เพราะว่าผมรู้สึกว่าคุณหมอเป็นเหมือนกับใส่ใจรายละเอียดอะค่ะแล้วก็ใส่ใจคนไข้เนาะบางทีแล้วก็การสื่อสารให้ข้อมูลอะ คือดีนะคะแล้วก็มีการแจ้งแผนการรักษาให้เรา บางทีมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่กังวลไม่กลัว นะคะ ส่วนแล้วก็ของน้องยุ้ยนี่ก็เหมือนกับเหมือนเป็นเพื่อนเพราะว่าคือจะปรึกษาตลอดนะคะแล้วก็รู้สึกว่าน้องจะเหมือนกับเป็นเหมือนคนที่ใส่ใจเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาจะรู้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวเรา บางทีเราจำไม่ได้แต่น้องก็ช่วยบอกให้อะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ ก็คิดว่าอันนี้เป็นจุดที่แตกต่าง นะคะแล้วก็เป็นจุดเด่นเลยแหละค่ะตรงเนี้ย เพราะว่าที่อื่นจะไม่ได้มีในส่วนของคนที่มาเป็นเหมือนกับ คนที่คอยคุยกับเราได้ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าบางทีพอเราไปหาหมอเรานึกคำถามไม่ออก แต่กลับไปบ้านนึกคำถามได้อะไรประมาณอย่างเงี้ย ค่ะแต่ก็ของกับทางนางยุ้ยเนี่ยก็คือจะคุยตลอดว่าเฮ้ยตอนนี้มีอาการแบบนี้แบบนี้อะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะน้องเขาก็แนะนำมาว่าเฮ้ยเราควรต้องทำยังไงอะไรอย่างงี้ค่ะ
นี้ ขออีกคำถามหนึ่งค่ะท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคือในฐานะที่เราก็เคยผ่าน ความยากในการรักษาอะไรมาก่อนเนี่ยค่ะวันนี้ที่เราประสบความสำเร็จแล้วอยากให้ทางคุณเก่งกับคุณปุ๋มอะค่ะช่วยให้กำลังใจคนที่อาจจะกำลังท้อแท้อยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ก็จริงๆเราก็บอกว่าเฮ้ยเราก็เคยท้อแท้เหมือนกันเราก็เคยรู้สึกว่าเฮ้ย เราเหนื่อย เราก็บางทีก็ อยากจะถอดใจอะไรประมาณอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็เหมือนกลับมาฮึดได้ตรงที่ว่าเรา เหมือนกับว่ามันมีความ อะไรอะมันเป็นความฝันเราอะเนาะมันมีเป้าหมายที่เราอยากจะได้ เราก็พยายามเราก็ศึกษาเราก็แบบพยายามดูแลตัวเองอะไรประมาณอย่างนี้ ก็ อยากจะเป็นกำลังใจให้นะคะเพราะว่าจริงๆก็มีเพื่อนรุ่นน้องเนาะแล้วก็มีเพื่อนรุ่นเดียวกันเนี่ยที่เขา ทำรักษาอยู่อะหลายคนอยู่เหมือนกันแล้วก็จะมีประสบความสำเร็จบ้างยังไม่ได้บ้างอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะฝากบอกว่า คืออย่าให้แบบเหมือนกับบางทีมันท้อมันก็มีได้แต่ว่าก็คือต้องยึดที่เป้าหมายเนาะว่า เพราะว่ารู้สึกว่าเป้าหมายที่เราได้มาเนี่ยมันก็ มันก็ยิ่งใหญ่อะมันก็หายเหนื่อยสำหรับการที่เรารอคอยอยู่ เราก็อยากให้แบบเหมือนกับ ช่วงที่รักษาอยู่อะค่ะอยากให้เหมือนกับทำใจให้มันแบบสบายไม่ต้องกดดันตัวเอง เพราะว่าบางคนมันจะแบบมันจะเครียดแล้วมันก็ไม่มีผลดีกับการรักษาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อย่ากดดันตัวเองแล้วก็ทำในสิ่งที่คุณหมอแนะนำให้ดีที่สุดก็พอแล้วค่ะ
คุณเก่งมีอะไรใน part ของสามีให้ว่ากำลังใจว่าที่คุณพ่อไหม
ก็ ก็ ให้กำลังใจกับคนอื่นนะฮะก็คืออย่างยกตัวอย่างของเพื่อนผมเนี่ยคือเขาทำมา3 ครั้งครั้งที่4เขาก็ได้แฝด ครั้งที่5ก็สำเร็จแต่ 3ครั้งแรกก็ผิดหวังเหมือนกัน
อืม อืม
นะครับของผมก็ทำครั้งนี้ครั้งที่2ก็สมหวังเหมือนกันนะครับก็ คนที่มาทำก็ทำใจสบายๆนะครับแล้วก็อะไรจะเกิดก็ไม่เป็นไรนะครับโอเคครับ
โอเคก็สำหรับวันนี้ทางทีมงานแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกคนขอขอบคุณคุณปุ๋มแล้วก็คุณเก่งมากๆเลย
อืม ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณ
ค่ะแล้วก็
ขอบคุณ
ครับ
ขออวยพรให้คุณแม่แล้วก็คุณลูกสุขภาพแข็งแรงค่ะสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้า
ค่ะค่ะ ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ